พรรคประชาธิปัตย์ได้ประกาศหาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศรวมถึงตรังด้วยนะคะ ว่าจะไม่ร่วมกับรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ตอนนี้ก็เห็นเห็นอยู่นะคะว่าร่วมหรือเปล่า และ เรียกร้องให้นายชวนหลีกภัยตรงข้ามโรงเรียนนะคะนายชวนหลีกภัยกล่าวขอโทษที่ตระบัดสัตย์ต่อประชาชน
เที่ยวไอ้พวกนี้มาจัดม็อบจับจ้วงนู่นนี่นี่นั่นรู้เลยว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเขาทำเพื่ออนาคตของเขาประยุทธ์มันกู้มาจนเฮี้ยนเม็ดแล้วเด็กรุ่นนี้คือเด็กที่ต้องใช้ ถามว่าทุกคนรู้ไหมต้นลงล่าการห้าร้อยแม่เอ๋ยลูกตู่จ้ารอยใจดีไม่มีใครดีเท่าต้นอีกแล้วห้าร้อยมันให้ต้นห้าร้อยไม่ลูกบัตรคนจน ห้าร้อยหรือสามร้อย บัตรสวัสดิการอาคนแก่ๆคนรุ่น Gen X Gen B เนี่ยรู้ไหมว่ามันปล้นจากลูกรู้สึกทั้งหมด จริงไหม เศรษฐกิจดีดีจริงไหม เด็กนะคะพยายามจะสอนลูกว่าเราอย่าตกเป็นเหยื่อของการแบ่งแยกณเวลานี้สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการแบ่งเราออก เลี้ยงลูกเลี้ยงให้อิจฉากันง่ายกว่าเลี้ยงให้รักกันจริงหรือไม่ คุณรู้หรือไม่ลูกเดียเองสามคนรักกันมากวันนี้ถ้าดิฉันตายมันพร้อมที่จะส่งเสียเลี้ยงดูน้องโดยที่ไม่คิดเลยว่าน้องนี้ไม่ใช่เลือดเนื้อของมัน ไม่ใช่ลูกของมันเองคุณรับได้ไหมกับ generation นี้ที่มันบอกว่า มันรู้ไหมว่าสามนิ้วนี้คือตำรวจจะไม่ถูกหลอกใช้ ทุกคนมีส่วนที่หน้าที่เท่ากัน มี
โดยให้มีการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญและประกาศยุบสภา สอง ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ทั้งฉบับที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริง สี่ ตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลเนื่องจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ได้ประกาศหาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศรวมถึงตรังด้วยนะคะ ว่าจะไม่ร่วมกับรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ตอนนี้ก็เห็นเห็นอยู่นะคะว่าร่วมหรือเปล่าและ เรียกร้องให้นายชวนหลีกภัยตรงข้ามโรงเรียนนะคะนายชวนหลีกภัยกล่าวขอโทษที่ตระบัดสัตย์ต่อประชาชน
เกิดภาพเสร็จแล้วถ้าเกิดในกรณีที่มีน้องๆไม่ได้สวมแมสรบกวนโมเสสหน้าน้องเขาด้วยนะครับ พี่น้องทางสื่อมวลชนเก็บภาพได้เลยช่วงอากาศนะครับสิบแล้วก็เลิกวางหมุดนะครับจะอยู่ที่
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สังโฆสังฆังนามามิ สทารักขตูติภริตวานะเมตังสเมตาพทัน
สาวจะไฟ เรียนรู้ ต่อสู้มาอย่าง
ชัยชนะจงมีแด่เสรีชน ชัยโยชัยยะชัยชนะจงมีแด่เสรีชน
เก่งมาก ขอบใจ
ขอขอบ ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ กล้ามาก
นะคะรับงานกันสดๆตรงนี้ค่ะ